แล้วตันทดชีวิตกูไปแล้ว
นี่นะครับผม สภาพ เจอจักรยานเนี่ย สุดยอดอ่ะแม่ง
ไป ยี่สิบเลยนะเว้ย
ยี่สิบเลยเหรอโอ้แม่งออม
ฮะ
speed มึงเท่าไหร่
สี่สิบ
ไอ้นุ่นยี่สิบ
ตอนนี้รถกูเหลือสิบกว่า
เอาเฮ้ยไม่เห็นกูไม่เห็นเลยกูไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้กูปั่นไปเหลือสิบกว่าๆแล้ว
ไอ้กูไม่กูไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่สัตว์กูไม่เห็นควันขโมง
รถ
เดี๋ยวนี้กูไม่เห็นไอ้โบ๊ทที
ไอ้เหี้ยเราบังคุงด้วย
เออแม่งอยู่ไหนวะ
อ้าว
กูขับอยู่ ตอนนี้ความแรงอยู่ที่แปดนะครับ โห รถ ออฟโรดโอมานสองร้อยเมตร พอกันทีจะไปคุย เดี๋ยวกูปั่นไปขึ้นรถก่อนแป๊บนึงนะ
สรุปไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเฟรมไคเซอร์ไอ้สัส
จงอะไร จงมุ่งไปเฟรมไคเซอร์
จงชน
จงลูกโชน
จงลูกชนเป็นใจของฉันเลยพอขับในป่าทีมึงจะบรรลุเลยเหี้ย เขียบทีละสองทีละสาม
ถ้าขับขับในถนนไม่เป็นไรใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวดิไอ้บอสไอ้บอสบอสออมจอดก่อนไอ้สัตว์
ไม่จอดจะไปสารงาน
ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งออม
แหวนแหวนแหวนไอ้เหี้ยแม่งจะถอยได้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูก็โต กูขับ
เอาดิหายเอา เอา
ชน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 ที่ชน
มึงชนกูชนมึงตายนะเอาเหรอ
ไอ้ออมมึงอย่าสัตว์อย่าพึ่ง
เดินเดินเดิน
เออสรุปสรุปแม่งก็ไม่เอาจักรยาน
แทนเดินเดิน
มันแบบลาก่อนครับโอ้โหแม่ง ตัดฉากฉาก
ลงเสร็จแล้วเว้ย
เฮ้ยรอกูด้วยรอ
อ่ะเฮ้ย
ไอ้
ด้วย
อะไร
ลงอะไร
เออ
ไอ้แบบ
ลงอะไร
ลง ลงเสร็จแล้ว
ลงมา
วะ โย
รอกูด้วย
โคตรไว
เฮียมึงลงโดนเร็วจังวะเอ้ยเกมมากูขี่จักรยานเองสัตว์ไปไกลดิ
ไม่เอาไอ้สัตว์กูชอบ
โอเคขับไปใส่ตูดมาเลยพี่
เอาจริงเหรอ
ไปตูดเลย
เหี้ยลงเขาแล้วไปลงเขาไอ้สัตว์ลงเขาลงเขา
เอ้ยกูว่ากลับไปเซเลนแล้วก็ไปร้านค้าทีเหี้ยของน่าจะดีแล้วปะ
โอ้ยไม่ทันแล้วว่าขี้เกียจอะ
โอ้ โหแม่งนี่นี่นี่โอ้ยสัตว์โอ้โดนชน กูโดนชนไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยกูโดนชนไอ้สัตว์เอ้ย อย่าให้กระดูกหักไอ้สัตว์เออ
ใช่เลย
ยังยัง มึงรู้หรอตอนนี้ลงเขาได้หรอ
มันยังจะปั่นต่อไปนะไอ้เหี้ยเออ
เบิกน้ำมันที่พาย ชนเต็มแรงนะ
เอ้ยสัตว์เอ้ยเอฟ speed กูยี่สิบแล้วสัตว์ยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้โหแม่งไวมากลงเขาแน่เลย
เฮ้ยออมเราลงเราลองลงเขาบ้างดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างหน้า
ออม
ไปดูป่ะ
มึงลงเขาเท่าไหร่วะออม
สี่สิบห้าแล้ว
เหี้ยกูลงเขายี่สิบ
จะห้าสิบแล้วเนี่ย
ไกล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  เฮ้ยมีปั๊มว่ะ เอาไงดี
ให้ ให้ให้กูเติมน้ำมันก่อนสัตว์ เฮ้ยดอกไก่ตายนี่หว่า
รถอะไรวะเจมส์
ฮะ
จักรยาน
รถอะไร
ไอ้เหี้ย ออม
จักรยานมีน้ำมันด้วยเหรอ
ออม จงพุ่งไปเฟรมไคเซอร์สัตว์ออมจงพุ่งไปเฟรมไคเซอร์
นะ บูเฟมไคเซอร์
จะไปเฟรมข้างใน
โอ้ยเหี้ยติดไอ้สัตว์ เฮ้ย อย่าจองกันได้ป่ะ
ชนแม่งดิชนแม่งดิ
เอ้ยเอ้ยออมออมไอ้สัตว์เขาเกลียดมึงว่ะ
อะไร
ข้างในมีของอะไรปะวะเจม
ไม่มีไม่มี
ขับจักรยานไปดูดิ
ไม่มี ตอนนี้ล้อพังแล้วสัตว์ ฉันน้ำพอกเหรอ
กูเปลี่ยนล้อให้ป่ะ
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนไอ้
เอ้ยอย่าอย่าร้อนที่เปลือง
กูเปลี่ยนล้อล้อเล่น
เดี๋ยวเรามาคิดกันหน่อยดีว่าเราจอดรถกันแถวไหนวะ
ในป่า
ขอยมิก
ขอเดาว่าตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้สัตว์กูรู้แล้วไอ้บอสไอ้บอสบอส
โอ้ ฮะ
กูรู้จักรยานนี่ทำอะไรได้
เอาไม่ได้
เอาไว้ขับลงเขาไอ้สัตว์
โอ้เฮียกูไปขี่ เอ็ม ที บี ดีกว่าเจอแบบนี้
เอ ที วี ทำอะไรออมทำอะไรทำอะไรออมทำอะไร
เออ ไม่มีเฮียได้เลยเหรอไอสัตว์น้ำมันเปลือง <laughs> รู้ไหม แต่ไม่เลิกเล่นกูอีกแจ็คนะไอสัตว์
เฮ้ยเหี้ย
ไหว
เฮ้ยเหี้ยเสียว
ไอ้เจมส์มึงทำไร้สาระกูไปนะ
เฮ้ยโอ้ มึงก็ขับไปดิเดี๋ยวกูขับตามมึงไป
ชนด้วยความรุนแรง มันช้า
ต้องชนกูด้วยอ่ะ
มันช้า
บีมกินฟอกันบีม
โอ้ย ไอ้นี่กูต้องชนกูเลยอ่ะโอ้โหแม่งโอ้โห
ไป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 รีบจอดเลยเฮียจอดแล้วไปเล่นไปเล่นคิวลิ่งฟอร์ไปเฮียไปรีบหา
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์
ไปไปไปรีบไปจอดเลยชีวิตฟ
ที่จอด
เออเออ
อร์มไอ้เจมส์ลงนะขึ้นรถกูนะโหมึงดันรถรถกูได้
อ่าโอเคเดี๋ยวกูลงกูลงแล้วเอากูลงแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูกะว่าจะขับลงเขาหน่อยแม่งโอ้ยเฮ้ยพากูลากไปเลยเอามึงขับตรงไปดิ
มึงไปดูหัก
เออแม่ง
โคตรโล่ง
พากูไปด้วยเลยงั้น
ไอ้เหี้ยหาวอ่ะ อ้าว
อ่าขับตามไปแล้วขับตามไปแล้ว
จอกมาดีๆหรือมึงจะให้กูไปยิง
ใครบีบแต่วะ
ล้อมึง
เร็วครับเร็ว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 ไม่เร็ว
เอากู อีแจ็คอีแจ็คโอ้โหแม่งอีแจ็คอีแจ็ค กูกู
จักรยานคว่ำไปซะเดี๋ยวกูไปยิงจักรยานแป๊บนึงนะกูบั่นไส้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหแม่งสะเก็ดไฟขึ้น
บีม บีม
ไอ้เหี้ยซอมบี้แห่ซอมบี้แห่ไปละ
ไอ้สัตว์วิ่งวิ่ง อะไรนะอะไรอะไรบอส
ซอมบี้